ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอา พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มากินข้าวกับผมอีกแล้วนะครับ ทิดโยวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ มีแค่นี้ครับ มีขนมปังของหวานนะครับ ดับคาว มีกล้วยตากนะครับเนาะส่วนกับข้าวเราก็มีผัดเห็ดเข็มทองนะครับ กับทอดไข่ แล้วก็ไข่ต้มนะครับ แล้วก็มีแค่นี้นะครับ ชีวิตก็เพียงเท่านี้นะครับ ชีวิตอดอดออมออมเก็บหอมรอมริบเพื่อสร้างอนาคต เพื่ออยากจะมีสิ่งที่มีนะครับ อยากจะมีสิ่งที่อยากได้นะครับนะอยากมีบ้านมีรถมีเรือขี่กับเขานะครับนะนะครับนะเราก็ต้องกินแบบนี้นะครับ ประหยัดอดทนอดเก็บหอมรอมออมเอานะครับนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนจริงๆนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับไม่รู้ทำแต่งานอย่างเดียวนะครับนะโอ้ก็จะออกมาร้องเล่นเต้นโชว์อะไรนะครับพอเลิกงานก็เหนื่อยล้าแล้วนะครับเนาะก็ไม่มีอะไรก็มีแค่ถ่ายคลิปกินนะครับ มาชมนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขและความเจริญนะครับมาครับโอ้ยเบาไหลใหญ่ให้ก็โอ้ยหิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วหิวข้าวแล้วนะครับ มามาจดจดจดข้าวกับผมนะครับ มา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 โอ้กินกันเยอะเลยนะครับมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญนะครับเนาะโอ้มื้อนี้ก็สายแล้วนะครับเนาะเก้าโมงกับสิบโมงแล้วนะครับก็พอดีผมยืนดูเขานะครับ มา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 กินข้าวกับผมนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายขอให้ทุกคนมีความสุขและความเจริญนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย